การจัดงานในครั้งนี้นะเจ้าก็จะมีวัตถุประสงค์หลักก็อยู่สองประการนะเจ้า ประการแรกก็คือเพื่อสืบสานและอนุรักษ์ไว้นะเจ้า ซึ่งขนบธรรมเนียมประเพณียี่เป็งล้านนานะเจ้า พระเจ้าหลวงแม่กวงเขื่อนใหญ่ ห้วยฮ่องไคร้ ศูนย์ศึกษาล้วนนานาหัตถกรรมนะเจ้า อีกพระมหาภูมิพลอดุลยเดชนะเจ้า ในหลวงรัช
ในพื้นที่ตำบลเชิงดอย พี่น้องในอำเภอดอยสะเก็ดของเรา รวมทั้งพี่น้องทั่วจังหวัดเชียงใหม่ และก็นักท่องเที่ยว ทั่วประเทศทั่วโลกที่เดินทางเข้ามา หื้อเปิ้นมีความสุข หื้อเปิ้นได้มาหันประเพณีอันดั้งเดิมอันเก่าแก่ของหมู่เฮา เจ้าได้มาท่องเที่ยวแล้วก็มาจองคิวจองอย่างไว้นะครับ กราบเรียนพี่น้องสื่อมวลชนว่า งานใหญ่มันก็ต้องมีเรื่อง พี่น้องสื่อมวลชนเนี่ยว่าสถานที่ในงานนะครับ เขาแทบจะเตียวกันบ่ได้เลยครับ คนจะเบียดเสียดยัดเยียดกันแน่นมาก ถ้าพูดถึงในด้านเศรษฐกิจตลอด 4 คืน 4 วัน นักท่องเที่ยวแต่ละคนก็คงต้องจับจ่ายใจ๊สอย เป็นต้นว่าซื้อกิ๋น เป็นต้นว่าทำพิธีทางศาสนา เช่น จุเอาโคมไปปู๋จา หรือทำกิจกรรมต่างๆ มากมายครับ แต่ตัวเลขนี่
นะเจ้า ตี้เป๋นกำแนะนำจากตางอุตสาหกรรมเนาะ สภาอุตสาหกรรมไว้นะเจ้า อันนี้คือเป๋นไปต๋ามแบบมาตรฐานเปิ้นเลยนะเจ้า
ร้านค้าหรือพี่น้องทั่วไปจะได้ทำการเอาโคมข้างนอกมาปล่อยได้ เพราะโคมเหล่านี้จะเป็นโคมของเทศบาลท่านครับ ที่ปล่อยข้างใน เขาจะล็อกไว้
นะครับ ซึ่งธีมเหล่านี้ก็ผ่านการออกแบบมาจากทางทีมงานอย่างที่ได้นำเรียนไปว่าทางอาจารย์ปอพรเนี่ยได้ และทีมงานเนี่ยได้เป็นผู้ออกแบบนะครับ
ในส่วนของประเพณีโคมล้านนาปู๋จาผางประทีป ซึ่งเป๋นสิ่งตี้ในจาวชุมชนดอยสะเก็ดและชุมชนเจียงใหม่ล้านนาตลอดจนถึงนานาชาติได้เข้ามาสัมผัสบรรยากาศทุกๆ ปี๋ตี้ผ่านมา เป๋นตี้ชื่นชมยินดี และครั้งนี้นะเจ้า ถ้าเจ้าไปตี้ไหน ก็จะบอกว่าเมื่อใดอำเภอดอยสะเก็ดอะ จัด เปิ้นจัดวันไหนก็มีแต่คนถามหา
ในส่วนของทางเทศบาลตำบลเชิงดอยนะครับ ซึ่งลงนามร่วมกับทาง ราชมงคลล้านนานั่นเองนะครับ แล้วก็สำหรับวันนี้นะครับต้อง
มหัศจรรย์วันเพ็ญเดือน 12 ที่หนองบัวพระเจ้าหลวง อำเภอดอยสะเก็ด จังหวัดเชียงใหม่ 27-30 พฤศจิกายนนี้ เทศบาลตำบลเชิงดอย ขอเชิญทุกท่านมาร่วมเฉลิมฉลองศิลปะและวัฒนธรรม ในงานเทศกาลโคมล้านนา ปู่จาผางประทีปหนองบัวพระเจ้าหลวง ดื่มด่ำไปกับศิลปะวัฒนธรรมล้านนา ตื่นตากับความอลังการของประทีปโคมไฟนับหมื่นดวง ที่จะท่วมท้นทั้งผืนน้ำ ประทับใจกับการร่วมปล่อยโคมไฟขึ้นสู่ท้องฟ้าพร้อมกันนับพันดวง พลาดไม่ได้กับการชมอุโมงค์โคมไฟล้านนา พร้อมถ่ายภาพคู่กับพระจันทร์จำลองดวงใหญ่ที่ลอยอยู่เหนือผืนน้ำท่ามกลางแสงประทีปโคมไฟในหนองบัวพระเจ้าหลวง แล้วพบกันวันที่ 27 ถึง 30 พฤศจิกายนนี้ที่หนองบัวพระเจ้าหลวง